นัสเมียโชครถแห่ต่อสายขอโทษบอลเชิญยิ้มที่ผ่านมาได้บทเรียนยิ่งใหญ่ เรียกว่าเจอกระแสดราม่าไม่เว้นวันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มโชครถแห่และภรรยานัสจุฑารัตน์ทั้งที่ถูกอ้างว่าเล่นคอนเสิร์ตไม่มีคนดูหรือถูกแบนจากที่ต่างๆบ้างจนทำให้ภรรยาถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวนั่งร้องไห้ตัดพ้อทำอะไรก็ผิดและโดนต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียว ล่าสุดนัสจุฑารัตน์ได้โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังจากที่เธอได้ต่อสายเพื่อขอโทษรุ่นพี่อย่างบอลเชิญยิ้มและดอนพชรกรผู้จัดการส่วนตัวบอลและเจ้าของค่าย Two Brothers และบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเคยทำผิดพลาดและได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่แล้ว โดยเจ้าตัวได้ระบุว่าเมื่อวานหนูติดต่อไปหาพี่ดอนและพี่บอลเพื่อขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพอเวลาผ่านมาพวกเราได้เรียนรู้ว่าเราทำหลายโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่ให้มาด้วยการทำตัวไม่น่ารักและไม่น่าให้อภัยแต่พี่บอลก็คือพี่บอลผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมที่ไม่ต่อว่าหนูสักคำและบอกว่าไม่โกรธไม่ถือสาส่วนพี่ดอนก็ให้บทเรียนมากมายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาเราอยู่จุดสูงสุดอย่าก้าวร้าวอย่าปากดีอย่าคึกคะนองเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หนูไม่อาจย้อนไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้แต่ยอมรับมันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดขอโทษทุกคนที่ต้องมารับรู้เรื่องนี้และขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะจากนี้ไปหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหนูอยากกลับมาเป็นภรรยาที่ดีและเป็นแม่ที่น่ารักของลูกหนู ยิ่งเป็นที่รู้จักยิ่งต้องถ่อมตัวย้อนเวลาไม่ได้แต่แก้ไขได้